วิธีเปลี่ยนแผงควบคุมบนมือถือ Android จากเดิมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ฟึบฟึบ แล้วเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ฟึบ ฟึบ นี่ครับคุณผู้ชม โอเคเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ แตะที่ช่องค้นหา ปึ๊บ พิมพ์คำว่า เอ็ม ไอ Control Center M I เว้นวรรค C O N T R O L เว้นวรรค C E N T E R หลังจากนั้นก็แตะที่ช่องค้นหา เอ้ยไม่ใช่สิแว่นขยายนะครับเพื่อทำการค้นหาปึ๊บ แตะที่ไอคอนเพื่อขยาย โอเคนะครับหลังจากนั้นแตะคำว่าติดตั้งผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิดปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้าเริ่มใช้อย่างมืออาชีพนะครับให้มาแตะ หรือลองใช้รุ่นจำกัดด้านล่างครับตรงนี้เลย แตะเข้าไปครับหรือลองใช้รุ่นจำกัดปึ๊บ ก็คือใช้ฟรีครับคุณผู้ชม เมื่อเด้งมาหน้า จำเป็นต้องมีสิทธิ์ต่อไปนี้เพื่อเรียกใช้แอป เรามาดูตรงในส่วนของคำว่าสองซิมนะครับให้เปิดใช้งานปึ๊บ อนุญาต ปึ๊บ ต่อไป การเข้าถึง เปิดใช้งานปึ๊บ หลังจากนั้นก็มาแตะคำว่า เอ็ม ไอ Control Center ตรงนี้ ปึ๊บ ตอนนี้ปิดอยู่เราก็เปิด ปึ๊บ นะเปิดเสร็จด้านล่างให้ตอบตกลง ปึ๊บ นะฮะหลังจากนั้นก็มาแตะ ในส่วนของการแจ้งเตือนตรงนี้เปิดปึ๊บ แล้วมาแตะในส่วนของ เอ็ม ไอ Control Center ตรงนี้ให้เปิดปึ๊บ อนุญาต ปึ๊บ แล้วก็ตอบตกลงที่อยู่ด้านบนนะครับคำว่าตกลงเล็กๆตรงนี้ ปึ๊บ แล้วมาตอบตกลงด้านล่างเล็กๆตรงนี้ ปึ๊บ นี่ครับก็ได้แล้วในส่วนของแผงควบคุมนะครับอ่ะลองปัดขึ้น นี่ครับอ่ะลองปัดลงมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับทางด้านขวาเวลาเราปัดลงมาเนี่ยมันจะเป็นแผงควบคุมนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของด้านซ้ายมือเราปัดลงมาก็จะเป็น แผงการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งซ้ายนี่คือการแจ้งเตือนนะครับ เนี่ยฮะการแจ้งเตือนฝั่งขวาถ้าลูดลงมาก็ เป็นแผงควบคุมนั่นเองนะครับ คราวนี้เราอยากจะ เอ่อเราอยากจะอะไรล่ะมาแต่งแต้มสีสันกันนะครับนะอยากจะเปลี่ยนสีในส่วนของแผงควบคุมนะครับแล้วก็ปัดขึ้น แล้วก็ในส่วนของหน้า เอ็ม ไอ Control Center ตรงนี้เราก็ปัดขึ้นแตะคำว่าสีครับตรงนี้ นี่ครับคำว่าสีแตะไปปุ๊บ แล้วมาดูในส่วนของสีพื้นหลัง ก็จะเป็น background ของในส่วนของแผงควบคุมนั่นเองก็คือสีพื้นหลังนะครับ ตรงเนี้ยให้แตะตรงตรงตรงจุดสีสีขาวตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วมันเลือกสีเอานะครับ เอาเป็นสีผมขอเป็นสีเหลืองนะครับ แตะตรงสีเหลืองตรงนี้ปึ๊บ แล้วแตะตรงสีเหลืองด้านบนตรงนี้ ตรงมุมปึ๊บ แล้วมาแตะคำว่าสมัครตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับกลายเป็นสีเหลืองแล้วเลื่อนลงมา นี่ครับ ในส่วนของ background ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเห็นไหมครับ โอเค ต่อไป สีพื้นหลังการแจ้งเตือน เราลูดลงมานะทางด้านซ้ายมือการแจ้งเตือนนะฮะลูดลงมา มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะใส่พื้นหลังนะครับ เป็นสี สีอะไรดี เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนฮะ สีพื้นหลังการแจ้งเตือนแตะไปตรงวงกลมตรงนี้ เอาเป็น สีฟ้านะครับ สีฟ้าก็แตะตรงนี้ แล้วมาแตะตรงนี้นะครับ แล้วแตะสมัคร ปึ๊บ โอเค รูดทางด้านซ้ายนะครับ แถบการแจ้งเตือนก็จะเป็นสีฟ้าแล้ว background โอเค ต่อไป ในส่วนของ สีกระเบื้องที่ใช้งานอยู่ก็หมายถึงสีของในส่วนของพวกปุ่มต่างๆนะครับนะฮะ ถ้าเกิดเรามีการเปิดการใช้งานเนี่ยสมมติตรงนี้แล้วกันนะครับปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม ผมต้องการให้เป็นสีแดงเวลาเราเปิดใช้งานนะครับนะฮะ เนี่ยเราเปิดใช้งานมันจะสีฟ้า ผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีแดงนะครับ โดยการ แตะเข้าไปในตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เอาใหม่ฮะโอเค แตะเข้าไปที่สีกระเบื้องที่ใช้งานอยู่ เดิมเป็นสีฟ้าใช่ไหมแล้วแตะเข้าไปปุ๊บ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็แตะไปที่สีแดง ปุ๊บ อ่า แตะอีกครับไม่โดน โอเค แล้วแตะตรงนี้ครับปุ๊บ ตรงไหนก็ได้นะครับสองส่วนด้วยกันแล้วก็สมัคร ปุ๊บ อ่า รูดลงมา นี่ครับปุ่มใช้งานก็จะเป็นสีแดงแล้วปุ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนอื่นมีอะไรเหลืออะไรอีก มาดูของ สีของแถบเลื่อนความสว่าง อ่า แล้วแตะเข้าไปครับปึ๊บ ก่อนอื่นเดี๋ยวเพิ่งลืมไปคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เราปัดลงมาก่อน เนี่ยครับ เดี๋ยวแตะตรงสีเพิ่มลดความสว่างก่อนนะครับ นี่ปึ๊บ เพิ่มใช้งานครั้งแรก มันจะให้เรายืนยันนะครับ หรือว่ายอมรับก่อน ออโล แตะเข้าไปปึ๊บ แล้วมาอนุญาตให้สิทธิ์เราก็เปิดปึ๊บ หลังจากนั้นก็แบ็กกลับ ปึ๊บ อ่า เมื่อมันเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้กากบาททิ้งไปเลยนะครับ คุณผู้ชมด้านบนปึ๊บ เอาใหม่นะครับ สีของแถบเลื่อนความสว่าง อ่า ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้มันเป็นสีธรรมดาอยู่เนาะ เราจะเปลี่ยนเป็นสี สีม่วงแล้วกันแตะเข้าไปปึ๊บ สีม่วงอยู่ไหน อ่า อยู่ตรงนี้ แตะเลือก แล้วก็แตะตรงนี้ สมัคร ปึ๊บ อ่า ลองเลื่อนดู นี่ครับก็จะเป็นสีม่วงแล้วเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมวิธีการตั้งค่านะครับ ก็มีการตั้งค่าอื่นๆอีกนะครับคุณผู้ชมก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ อาจจะออกจากหน้าจอนี้ไปก่อน นะครับโอเค มาดูในส่วนของแถบการแจ้งเตือนเลื่อนลงมา นี่ครับนี่ก็คือแถบการแจ้งเตือนนั่นเอง ต่อไปแผงควบคุมแล้วก็ด้านขวาครับ นี่ครับ แผงควบคุมด้านขวา แผง แถบการแจ้งเตือนด้านด้านด้านซ้ายครับ นะฮะแถบการแจ้งเตือนด้านซ้าย แผงควบคุมด้านขวาก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีเปลี่ยนแผงควบคุมบนมือถือ Android นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ